รักนะค่ะรำคาญไปไกลๆไปฝึกพูดค้าขาให้ถูกก่อน คือพิมไม่เข้าใจลูกค้าขอโทษนะคะถ้าพูดแรง แต่การค้าขาเนี่ยวัยเขาเรียกว่าการผันวรรณยุกต์เนี่ย เอกโทตีจัตวาเนี่ยอีดอกไอ้พูดเอกโทตีจัตวาอาจจะเพี้ยนได้ แต่แค่คะค่ะแค่นี้ใช้มาตลอดชีวิตเลยตั้งแต่เนี่ยโซเฟีย4 ขวบเนี่ย โซเฟีย4 ขวบก็คุณแม่ขา กินข้าวกันค่ะคุณแม่กินข้าวหรือยังคะ ลูกไม่กินค่ะเนี่ยคือโซเฟียยังพูดถูกเลย อีดอกแล้วก็พวกมึงอะโตมาในประเทศไทยแล้วไม่เคยไปไหนเลยอ่ะ20 ปี30 ปีแล้วอ่ะแล้วก็ทำงานใช้ภาษาไทยทุกวันเป็นอาชีพก็คือหาอาชีพก็คือได้เงินมาจากการเขียนหรือการพูดการอ่านที่ใช้ภาษาไทย อีดอกแล้วเขียนผิดกูงงมากแล้วอยู่ยังไงอ่ะงง คือดำรงชีวิตอยู่ได้ยังไงอ่ะ คือเป็นเด็กนอกเหรอ ไม่เข้าใจอ่ะ ลมเสียอีดอกจริงๆคือเรื่องใหญ่สำหรับกูนะกูไม่เข้าใจกูอยากจะสัมภาษณ์มึงมากเลยไหนมึงพูดสิค่ะกินข้าวแล้วค่ะ กินข้าวหรือยังคะมีไม่เอกไม่โทรอีดอกมีไม่เอกทำไมเขามีไม่โทรบางคนวิ่งกินข้าวหรือยังค่ะกูงงมากอย่าลืมกดติดตามนะค่ะ อีดอกค่ะไม่เอกไม่เอกก็คือก้มหัวลงคือรับน้อมรับค่ะ คำถามคือไม่มีถ้าเกิดเป็นประโยคคำถามคือไม่มีไม้เอกคือเงยหน้าขึ้นไม่ต้องใส่ไม้เอกเงยกินข้าวกินข้าวหรือยังคะคือไม่ต้องใส่ไม้เอกถ้าเกิดว่ากินข้าวแล้วค่ะคือมีไม้เอกคือมันยากอะไรอย่างอีดอกไม่เข้าใจ คือมึงหาเงินคือมึงมีอาชีพกันได้ยังไงอะ อารมณ์เสีย เครียดมากอะอยากผูกคอตายอะ อย่าให้กูได้เป็นอาจารย์เป็นคุณครูนะจะเกียรตินะคะมาเนี่ยกูจะให้ถอดเสื้ออีดอกกูจะฟาดหลังด้วยหวายแช่เยี่ยวอีดอกให้สลบ พอสลบเสร็จกูสาดน้ำเกลือสาดน้ำกรดให้ฟื้นขึ้นมาด้วยกูแซะฟาดใหม่ให้ตายคือให้ตายอ่ะ8 รอบ